กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ สอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของ The Bloodline ครับจะมาปรากฏตัวที่ Raw รวมทั้งเรื่องของผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งอย่างมุตฟาอาลีด้วยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรก็มาติดตามกันเลยนะครับ วันนี้เปิดรายการมาด้วย The Bloodline นะครับ Paul Heyman บอกว่าทุกๆท่านขอต้อนรับสู่ Monday Night Raw และมันพิเศษมากๆสำหรับพวกคุณ ทุกๆท่าน พวกท่านควรยืนให้ความเคารพท่านหัวหน้าเผ่าผู้ยิ่งใหญ่ ชายผู้ที่ไม่มีทางเอาชนะ และเป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โรมัน เรนส์ โรมันเรนบอกว่านอร์ทแคโรไลนาจงบูชาฉัน หลังจากพูดจบนะครับ อาร์ เค Bro ก็ขึ้นมาใส่ อาร์ เค โอ ดิอูโซกองไป ตามด้วยดูไม่ไทยเปิดตัวออกมาครับ ทั้งสองทีมอัดกันแบบไม่หยุดยั้ง จนเหล่ากรรมการเนี่ยจะต้องออกมาห้าม ตัดภาพมาที่ Ezekiel นะครับ เข้ามาแนะนำตัวกับ Street Profit แต่ Alpha Academy เนี่ยเข้ามาขัดจังหวะนะครับ แล้วก็รวมทั้ง Kevin Owens ก็มาบอกว่า Ezekiel เนี่ยเป็นคนโกหก และเครื่องจับเท็จก็สามารถโกงได้ สุดท้ายนะครับทั้ง หก คนเนี่ยก็ท้าเจอกันแบบแท็กทีม ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ Kevin Owens Alpha Academy เจอกับ Ezekiel แล้วก็ Street Profit ตัวแมตช์ดีเลยครับทุกคน Chad Gable ช่วงนี้คือเอาอยู่จริงๆ เวลาปล้ำยิ่งพอมาจับคู่กับคนที่เหลือในแมตช์นี้เนี่ยมันออกมายอดเยี่ยมเลยครับ เพราะว่าคนที่เหลือก็ปล้ำกันค่อนข้างเร็ว แล้วก็มีสไตล์ที่เด่นชัดอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ แถมมีโอทิสที่คอยใช้พละกำลังในการเป็นตัวไฮไลท์ของแมตช์ที่ออกมาดูดีอีกนะครับ ส่วนตอนจบเนี่ยก็จบอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมได้อย่างยอดเยี่ยม ตอนจบนะครับเควินโอเว่นเนี่ยเกี่ยวขาอีซีเคียวก่อนที่แชดเกเบลจะรวบกดเอาชนะไป ตัดภาพมาที่ เอ เจ Styles นะครับถูกถามถึงแมตช์ที่เขาจะเจอกับเดเมียนพีทอีกครั้งในคืนนี้นะครับ เอ เจ Styles บอกว่านี่เป็นเรื่องของเอจกับอีโก้ของเขาใน WrestleMania เนี่ยฉันกำลังจะชนะอยู่แล้ว แต่หมอนั่นกลับโผล่หัวมาจากไหนก็ไม่รู้ ฉันก็เลยพลาดท่าพ่ายแพ้ไปในคืนนั้น แต่คืนนี้ถ้าฉันสามารถเอาชนะเดเมียนพีทได้เนี่ยเขาจะถูกแบนจากข้างสนามใน WrestleMania Backlash แต่ถ้าฉันแพ้ฉันคงต้องหาแผนสำรอง ตัดภาพมาที่ซอนยาดีเวลกับอดัมเพียสนะครับซอนยาดีเวลบอกว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันทำทุกอย่างตามกติกา เพราะฉะนั้นฉันไม่สมควรจะถูกลงโทษ อดัมเพียสบอกว่าคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเนี่ยเขาไม่พอใจ มันไม่เกี่ยวกับสัญญา แต่มันเกี่ยวกับการใช้อำนาจของเธอ พวกเขาเห็นเธอยัดตัวเองเข้าไปในแมตช์ชิงแชมป์และการพยายามเอาชนะอย่างน่าเกลียด เพราะงั้นพวกเขาเลยอยากทำให้มันถูกต้อง ซึ่งจะเป็นแมตช์โดยไม่มีอำนาจของเธอเข้ามามีส่วนร่วม โดยจะเป็นแมตช์แท็กทีม หก คน ซอนยาเดเวล เลียริปลีย์ เบกกี้ลินจะเจอกับเบียนกาแบแล ลิฟมอร์แกน อาสุกะ คืนนี้เธอไม่มีอำนาจของผู้จัดการทั่วไป โอเคนะ ตัดภาพมาคู่ สอง นะครับ คนหลงทางเวียมาฮาวเจอกับบริกแฮตสัน คนหลงทางเวียมาฮาวกระทืบเจ้าบ้านเอาชนะไปได้อย่างสบายๆนะครับ ตัดภาพมาที่กลุ่ม Judgment Day เปิดตัวออกมานะครับ เอชบอกว่าพวกเราคือ Judgment Day ฉันรู้ว่าคนอย่างพวกนายเนี่ยทนดูตัวเองในกระจกไม่ได้ ฉันรู้ว่าพวกนายเนี่ยไม่ชอบฉันอีกต่อไป เพราะว่าพวกนายเนี่ยรู้ว่าตัวเองห่วยแตก แค่พวกนายสามารถสวมรองเท้าเดินออกมาจากบ้านแล้วมีปัญญาซื้อตั๋วมาดูเนี่ย แค่นี้ก็ปาฏิหาริย์แล้ว เหมือนกับ เอ เจ ที่เขาไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยห่วยแตกแค่ไหน แต่ เอ เจ เขารู้อยู่แล้ว เขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาอาจจะโดนการพิพากษาอย่างโหดร้ายใน WrestleMania Backlash เพราะฉะนั้น เอ เจ นายก็เลยไปคุยกับอดัมเพียสให้เดเมียนพีซเนี่ยถูกแบนจากข้างสนาม แต่เชื่อเถอะว่านายกำลังก้าวเข้าสู่ความมืด เอ เจ Styles เปิดตัวออกมานะครับ ตัดภาพมาคู่ สาม ครับ เดเมียนพีซเจอกับ เอ เจ Styles ตัวแมตช์ถือว่าไม่แย่ครับ มีความเดือดความแลกท่ากันมากขึ้น ไม่ได้มีการเตะต่อยง่อยๆของเดเมียนพีซเพียงอย่างเดียว เน้นไปที่ท่ามวยปล้ำมากขึ้นนะครับ มีจังหวะให้ลุ้นมากขึ้น ก็ถือว่าไม่แย่สำหรับแมตช์นี้ ตอนจบนะครับ เอ เจ Styles รวบกดเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์เนี่ยเอจขึ้นมากระทืบ เอ เจ Styles นะครับ เอจกำลังจะ Con-Chair-To ใส่แขน เอ เจ แต่ว่าฟินบาเลอร์เปิดตัวออกมาช่วยเอาไว้ ตัดภาพมาที่ เอ็ม วี พี โอโมส แล้วก็แซดดิกอเล็กซานเดอร์นะครับ แซดดิกอเล็กซานเดอร์บอกว่า เฮ้ เอ็ม วี พี ฉันรู้ว่านายยุ่งๆ แต่ฉันจะบอกว่าฉันขอบคุณมากที่เราเคยร่วมทีมกัน นายเป็นคนที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้ถือแชมป์ ตอนนี้เนี่ยแลชลี่อยู่ที่นี่และเต็มไปด้วยอีโก้ของเขา เพราะงั้นถ้าเราสามารถร่วมมือกันได้เนี่ยมันก็น่าจะดี เอ็ม วี พี บอกว่าขอบใจมากที่นายมองเห็นความจริงนะ แต่ว่าฉันก้าวผ่านอดีตมาแล้ว ฉันก้าวข้าม The Hurt Business ฉันก้าวไปสู่สิ่งที่ใหญ่กว่า โอโมจะหักกระดูกแลชลี่ทิ้งใน WrestleMania Backlash แซดดิกอเล็กซานเดอร์บอกว่าเอาละฉันไม่ได้พูดถึงอดีต วันนี้เนี่ยมีแค่ฉันคนเดียวไม่มีเชลตัน เอางี้ไหม คืนนี้เนี่ยฉันจะจัดการบ๊อบบี้แลชลี่เพื่อพวกนาย เอ็ม วี พี บอกว่าโอเค นายเริ่มน่าสนใจแล้ว เอางี้ ถ้านายจัดการบ๊อบบี้แลชลี่ได้ เรารับปากว่าเราจะดูแมตช์ของนาย ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับ เดอะมิซเปิดตัวออกมา เดอะมิซบอกว่าขอต้อนรับสู่รายการที่เจ๋งที่สุดใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Miz ที วี สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันได้รับเกียรติจากชายหนุ่มที่มีความสามารถแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดเทียรี่ แต่โชว์ของฉันเนี่ยถูกปล้นด้วยชายคนหนึ่ง ฉันไม่อยากจะบ่นอะไรมากนะ เพราะว่าฉันเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ฉันจะให้เขาออกมาอธิบายด้วยตัวเอง ขอต้อนรับแขกรับเชิญของฉัน มุตฟา อาลี มุตฟา อาลีเปิดตัวออกมานะครับ แต่สักพักหนึ่งเพลงก็ดับแล้วไมค์ก็ไม่ติด The Miz บอกว่า โอ้ นี่ทั้งไมค์ทั้งเพลง มันดับได้ยังไงนะ นี่มันรายการที่ยอดเยี่ยมนะ พวกนายทีมงานไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยหรือไง แต่พอพูดถึงเรื่องความไม่เป็นมืออาชีพ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ตอนที่ฉันกำลังคุยกับเด็กน้อยพรสวรรค์เทียรี่ ก็มีบางคนออกมาขัดจังหวะฉัน การกระทำที่หยาบคายนั่นทำให้เกิดคำถามว่า การที่นายเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย เป็นเพราะว่าแค่นายไม่ได้แชมป์ เรียกร้องความสนใจ หรือเพราะว่าแฟนๆลืมนายกันแน่ มุตฟาอาลี ทำให้นายงอแง ฉันพูดขนาดนี้แล้วไมค์ของนายก็ยังไม่ติดอยู่อีกหรอวะมูส ขอโทษนะ กรุณาอย่าเปิดทวิตเตอร์แล้วโพสต์ด่าฉันเลย มุตฟาอาลีบอกว่าฟังนะ ฉันและทุกๆคนเนี่ยมีเรื่องให้ด่าเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น นั่นคือการที่นายยังทำงานอยู่ที่นี่ รู้ไหมข้อแตกต่างระหว่างฉันกับนาย ตอนที่ไม่มีใครรับฟังนะมันเป็นยังไง นายไปหลังฉากแล้วร้องไห้งอแงเพื่อให้ได้สิ่งที่อยากได้ แต่เมื่อไม่มีใครฟังฉัน ฉันหันไปหาคนดู เพราะคนดูคือสิ่งเดียวที่สำคัญ เทียรี่เปิดตัวออกมานะครับ เทียรี่บอกว่า ขอโทษนะครับที่ออกมาขัดจังหวะการสนทนาของพวกนาย แต่ผมมีอะไรอยากจะพูด อย่างที่คนพวกนี้อยากจะฟัง มิส สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันกวนใจผมมาก คุณมีแมตช์ทั้งๆที่คุณไม่ได้เตรียมตัว ผมเลยไปคุยกับคุณแม็กแมนเพื่อให้ลบสถิติการพ่ายแพ้ของนายออกไป นั่นเป็นสิ่งที่ผมทำได้เมื่ออาลีคิดจะมาเกาะคุณดัง และนายอาลี ฉันเข้าใจว่านายเนี่ยอยากได้แมตช์ชิงแชมป์ แต่สิ่งที่นายทำเนี่ยมันทำให้นายไม่เหมาะสมกับการชิงแชมป์เลย มุตฟาอาลีบอกว่า พวกมึงพูดมากจังวะ มิด ฉันเข้าใจนะที่นายโกรธเพราะว่านายแพ้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่นายเทียรี่ นายพูดผิดหมด ฉันทำทุกอย่างเพื่อให้ได้แชมป์ แต่ฉันไม่ต้องการโอกาสมาประเคนให้ ฉันต้องการสู้เพื่อมัน เทียรี่บอกว่าดี เพราะงั้นฉันเลยคุยมาแล้วเรียบร้อย และเขาได้อนุญาตให้นายมีแมตช์หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งในคืนนี้ และมันจะไม่ง่ายสำหรับนายแน่นอน แต่ถึงยังไงถ้านายเจอกับฉัน นายก็สู้ฉันไม่ได้อยู่ดี โอ้ และมิส สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายควรได้โอกาสแก้มือนะ เพราะงั้นคู่ต่อสู้ในการหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของมุตฟาอาลี ก็คือ The Miz และ Theory ในแบบ Handicap Match ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งมุตฟาอาลีเจอกับ Theory แล้วก็ The Miz ตัวแมตช์กลางๆครับไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่ยังมีความทุ่มเทของมุตฟาอาลีให้เห็นอยู่ตลอด การพุ่งเหลาอย่างเจ็บตัวเพื่อความสะใจของคนดูเนี่ยมีอยู่ให้เห็นเรื่อยๆนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีความว้าวที่น่าสนใจ แต่ส่วนในด้านอื่นๆฮะก็ดูปกติไม่ได้โดดเด่นหรือว่ามีอะไรที่ประทับใจมากนัก ตอนจบนะครับเทียรี่เนี่ยมาจับขาอาลีก่อนที่เดอะมิซจะใส่ Skull Crushing Finale กดนับสามไป หลังจบแมตช์นะครับแชมป้าเข้ามาลอบทำร้ายอาลีไปตามระเบียบ ตัดภาพมาที่กลุ่ม ยี่สิบสี่ เซเว่น นะครับ พวกเขาทะเลาะกันเรื่องการชิงแชมป์ในงานแต่ง แต่ว่านิกกี้ เอ เอส เอช นะครับก็เข้ามาลอบทำร้ายจนได้แชมป์ไป เดน่าบุ๊กเลยขอ rematch กับนิกกี้ ตัดภาพมาคู่ ห้า นะครับ ชิงแชมป์ ยี่สิบสี่ เซเว่น เดน่าบุ๊กเจอกับนิกกี้ เอ เอส เอช นะครับ ตัวแมตช์ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ทุกคนจบลงง่ายๆตามสไตล์ ยี่สิบสี่ เซเว่น นะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยเรจจี้พยายามจะกดเดน่าบุ๊กอีกครั้งเพื่อแย่งแชมป์ แต่เดน่าบุ๊กทนไม่ไหวนะฮะ สุดท้ายก็เลยขอหย่ากับเรจจี้ซะเลย ตัดภาพมาที่เบกกี้ลินนะครับ ถูกสัมภาษณ์ถึงการกลับมาของอาสึกะ เบกกี้ลินบอกว่า ลองคิดดูสิ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันต้องรวบรวมความกล้าขนาดไหน ที่จะออกไปบอกทุกคนว่าฉันเสียแชมป์ เสียเกียรติยศ เสียคุณค่าของตัวเองไป แต่แล้วอาสึกะคนที่ฉันเคยมอบแชมป์ให้ก็ออกมา และต้องการเผชิญหน้ากับฉัน เธอก้าวไปเป็นนักรบ ส่วนฉันเองก็ก้าวไปเป็นแม่คน ในตอนที่ฉันกลับมาเนี่ยเธอก็หายหัวไปแล้ว และตอนนี้ฉันแย่ลง เธอก็กลับมาท้าทายฉันซะอย่างนั้น เธอไม่เคยเจอฉัน เธอก็เลยไม่รู้ว่าฉันน่ากลัวขนาดไหน นี่คือเรื่องราวการกลับมาของฉัน และมันจะเริ่มต้นด้วยการจบอาชีพของอาสึกะ ตัดภาพมาที่เซธโรลลินเปิดตัวออกมานะครับ เซธโรลลินบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราฉลอง ยี่สิบ ปีของแรนดี้ออร์ตัน แต่ใครกันที่ควรจะได้รับการเฉลิมฉลอง นั่นก็คือไอคอนเจ้าแฟชั่นอย่างฉัน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเซธ freaking โรลลิน มันรู้สึกดีจริงๆที่ได้อยู่ในสปอตไลท์และใน WrestleMania Backlash โคดี้จะมาแย่งสปอตไลท์ของฉันไปไม่ได้ เพราะในสปอตไลท์คือที่ของฉัน พวกนายมักจะลืมความยอดเยี่ยมของเซธโรลลินเพียงเพราะโคดี้ก้าวเข้ามา ถึงแม้พวกนายจะลืม แต่ฉันชอบเหลือเกินที่จะย้ำเตือนพวกนายว่าฉันเนี่ยยอดเยี่ยมขนาดไหน โคดี้โรดเปิดตัวออกมานะครับ เซธโรลลินบอกว่าก่อนที่นายจะพูดอะไรเนี่ยนายโผล่หัวมาทำไมวะ โคดี้โรดบอกว่านี่มันอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมนายยังยึดติดอยู่ขนาดนั้น มันเหมือนกับว่าชัยชนะของฉันใน WrestleMania เนี่ยติดอยู่ในหัวนาย และนายแงะมันไม่ออก นายมันเหมือนคนเสียสติ เซธโรลลินบอกว่า ฉันเหรอ ฉันเนี่ยนะคนเสียสติ นั่นคือความคิดของนายไอ้หนู American Dream Dusty Rhodes เนี่ยเขาปล้ำมาเป็นพันๆครั้งในสนามแห่งนี้ แต่ก็เหมือนกับนายเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีอีโก้และคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นขาใหญ่ในธุรกิจนี้ แล้วดูสิ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น นายก็กลายเป็นแบบเขา ดัสตี้เนี่ยต้องการเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Champion แต่เขาไม่ดีพอ และอย่างที่ฉันได้ยินมา นายเองก็ไม่ดีพอเหมือนกัน ทั้งสองคนอัดกันนะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ตัดภาพมาคู่ หก นะครับ บ๊อบบี้ แลชลีย์เจอกับแซดดิก อเล็กซานเดอร์ ระหว่างแมตช์เนี่ย เอ็ม วี พี ออกมาปั่นหัวแลชลีย์นะครับ แต่ว่าแลชลีย์ก็จัดการแซดดิก อเล็กซานเดอร์ไปได้อย่างไม่ยากเย็น ภาพมาที่ลีฟมอร์แกนนะครับ พูดถึงการหักหลังของเรียริปลีย์ ลีฟมอร์แกนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฉันคิดว่าพวกเราเป็นทีมที่ดีนะ แต่เธอคิดว่าฉันเป็นภาระซะอย่างนั้น จริงๆแล้วฉันคิดว่าเธอคงไม่ได้ผิดหวังในตัวฉันหรอก เธอผิดหวังในตัวเองมากกว่า แต่ก็นั่นแหละ ฉันไม่ได้เป็นที่รองรับอารมณ์ของใคร ตัดภาพมาคู่ เจ็ด นะครับ แท็กทีม หก คน เบียนก้าแบแล อาซุกะ ลีฟมอร์แกน เจอกับซอนยาดีเวล เบกกี้ลิน เลียริปลีย์นะครับ ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับทุกคน แต่ละคนมีบทบาทที่พอเหมาะไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับ จังหวะการใส่ท่ามีข้อผิดพลาดน้อย และมีจังหวะใหม่ๆที่ดูดีขึ้น ทั้งสองฝั่งเนี่ยแสดงคาแรคเตอร์ได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าใครเป็นตัวดีใครเป็นตัวร้าย อาซึกะกลับมาเนี่ยการปล้ำก็ดูจริงจัง แล้วก็ดุดันขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดี ตอนจบนะครับลีฟมอร์แกนเนี่ยใส่ Oblivion กดนับ สาม เอาชนะไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ เหตุการณ์แรกครับดรู แมคอินไทร์แล้วก็ อาร์ เค Bro เนี่ยมากระทืบ The Bloodline เหตุการณ์ที่ สอง ครับเดเมียนพีทเนี่ยถูกแบนจากแมตช์ของ Edge กับ เอ เจ Styles ใน WrestleMania Backlash เหตุการณ์ที่ สาม ครับแชมป้าเข้ามาลอบทำร้ายมุตฟาอาลี เหตุการณ์ที่ สี่ ครับเดนาบูขอยากับเรจจี้ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกเควินโอเว่น Alpha Academy นะครับ เจอ Ezekiel แล้วก็ Street Profit เควินโอเว่นกับ Alpha Academy เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สอง เวียมาฮาวครับ เจอ Big Hassan เวียมาฮาวสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สาม เดเมียนพีทเจอกับ เอ เจ Styles ครับ เอ เจ Styles สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สี่ ครับ หาผู้ท้าชิงอันดับ หนึ่ง ชิงแชมป์ United States Champion นะครับ มุตฟาอาลีเจอกับเทียรี่แล้วก็ The Miz เทียรี่กับ The Miz เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ ห้า ครับ ชิงแชมป์ ยี่สิบสี่ เจ็ด เดน่าบุ๊กเจอนิกกี้ เอ เอช เดน่าบุ๊กสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ หก บ๊อบบี้แลชลีย์เจอกับแซดดิกอเล็กซานเดอร์นะครับบ๊อบบี้แลชลีย์สามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ เจ็ด แท็กทีม หก คนครับเบียนก้าแบแลอาซึกะลีฟมอร์แกนเจอกับซอนยาดิเวลเบกกี้ลินแล้วก็เลียริปลีย์นะครับอาซึกะเบียนก้าแบแลแล้วก็ลีฟมอร์แกนเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลย คือดูดีเลยล่ะนะครับแมตช์ที่มีความจริงจังเนี่ยก็เป็นแมตช์ที่ดูดีมีราคานะครับส่วนตัวแมตช์เนื้อเรื่องเนี่ยก็ดำเนินไปตามเนื้อผ้า ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่การปล้ำเนี่ยไม่ได้แย่อะไรนะครับในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้แย่มากนะครับเดเมียนพีทโดนแบนจากข้างสนามฟินบาเลอร์ออกมาช่วย ไม่แน่ใน WrestleMania Backlash เนี่ยอาจจะมีการเปิดตัวสมาชิกคนใหม่ก็เป็นไปได้นะครับคือใช้ moment แบบเดิมใน WrestleMania แหละ แต่เปลี่ยนจาก เดเมียนพีทเป็นเรียริปลีย์เข้ามาแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ เจ ก็จะโดนกระทืบต่อไป แต่คิดว่าถ้าเปิดตัวสมาชิกใหม่ตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ดีต่อเดเมียนพีทสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพี่แกเนี่ยยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยทุกคน คือได้ปล้ำก็จริงนะ แต่ว่าการพูดยังยังงั้นงั้นเนื้อเรื่อง character อะไรต่างๆ ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ คือถ้ามีสมาชิกคนใหม่เข้ามาแย่งซีนเนี่ยอาจจะเหนื่อยก็ได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นเลียริปลีย์นะครับ ก็จะเป็นคนที่น่าสนใจมากกว่าเดเมียนพีทอย่างแน่นอน ส่วนในด้านของอาลีเนี่ยผมค่อนข้างน่าเสียดายนะทุกคน คือมันแพ้เร็วไปนิดอะทั้งๆที่แบบเพิ่งกลับมาเองนะครับ นี่คือแมตช์ที่ สอง จากที่มุตฟาอาลีกลับมานะฮะ ก็พ่ายแพ้ซะแล้ว เราคิดว่าจะแบบเออสัก สามสี่ แมตช์แล้วค่อยแพ้ก็ยังดีนะครับ การที่ The Miz เนี่ยเอาเรื่องจริงมาพูดในการโต้เถียงกันเนี่ยผมก็มองว่าทำได้ดีนะ คือในหลาย ๆ แง่มุมเนี่ยมันก็เป็นการล้อเลียนนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกอินตามได้ง่าย เพราะว่าอาลีเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำคนหนึ่งที่แฟน ๆ คอยเอาใจช่วยมากที่สุดนะครับ คือมีแฮชแท็กเกี่ยวกับ Justice for Ali หรือว่านู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่หยิบมาพูดได้อย่างน่าสนใจ ส่วน Bobby Lashley กับโอโมสนะครับ ก็ดูจางๆไปหน่อยนะ ถึงแม้จะรอสู้กันอยู่ใน WrestleMania Backlash ก็เถอะ แต่ว่า Bobby Lashley มันดูไม่ขึงขังเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาทุกคน มันดูขาดความสุขุมขาดความน่าเกรงขามครับ มันดูความเป็นแบบ คือจะเป็นลูกบ้าก็ไม่ใช่ จะเป็นสุขุมนุ่มลึกก็ไม่เชิง มันอยู่กลางๆอ่ะ ด้วยความที่ character มันเป็นคนดีแต่ต้องท้าทายคนอื่น มันก็เลยยากนะครับบ๊อบบี้แลชลีย์ก็เลยมีสถานะที่เป็นแบบว่า character ที่อยู่กลางๆอาจแต่ เอ็ม วี พี แต่ว่าก็ใจดีกับคนอื่นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้ character ตอนนี้ของบ๊อบบี้แลชลีย์ค่อนข้างที่จะขาดมิติไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าโดยเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยก็คงไม่ได้แย่อะไรมากมายนักนะครับผมเอาล่ะ ใน Raw ก็มีเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมนะฮะก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ